สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุดซัมเมอร์ 2022 The Athletic รายงานว่าเชลซีใกล้บรรลุข้อตกลงค่าตัวกับลีดยูไนเต็ดสำหรับการซื้อราฟินญาโดยสิงห์บลูพร้อมจ่ายเงิน 55 ล้านปอนด์ซึ่งเชื่อกันว่าลีดจะตอบรับข้อเสนอนี้นิวคาสเซิลประกาศคว้าตัวสเวนบอตแมนกองหลังจากลิวได้เรียบร้อยแล้ว โดยเซ็นสัญญา 5 ปี ส่วนค่าตัวสกายสปอร์ตระบุว่าอยู่ที่ประมาณ 35 ล้านปอนด์คริสเตียน อีริกเซนกำลังจะหมดสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดอย่างเป็นทางการในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าอีริกเซนกำลังพิจารณา2ทางเลือกคือการต่อสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดหรือจะย้ายไปเผชิญความท้าทายและความกดดันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าล่าสุดเดอะไทม์รายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้กลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อีริกเซนกำลังพิจารณาหลังจากได้รับข้อเสนอจากเดอะฟ็อกซ์แล้วและยังคงขอเวลาในการตัดสินใจอนาคตของตัวเองสกายสปอร์ตรายงานว่าการเจรจาล่าสุดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบาร์เซโลนาเรื่องการย้ายทีมของเฟรงกี้เดยองใกล้บรรลุข้อตกลงกันเต็มทีแล้วเหลือแค่รายละเอียดปลีกย่อยที่ยังต้องหาบทสรุปร่วมกันแต่เชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาโดยค่าตัวที่บาร์เซโลนาตอบรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าอยู่ที่ 65 ล้านยูโรยังไม่รวมโบนัสตามเงื่อนไขอีกจำนวนหนึ่งส่วนเรื่องสัญญาส่วนตัวกับนักเตะคาดว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร กาเซตาเดลโลสปอร์ตรายงานว่าอังเคลดิมาเรียกำลังจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของยูเวนตุสโดยตอนนี้เหลือแค่อุปสรรคเดียวเท่านั้นที่ยังคงต้องหาบทสรุปร่วมกันคือการตกลงเรื่องเงินโบนัสในสัญญาขณะที่ค่าจ้างจะอยู่ที่ 7 ล้านยูโรต่อปีในสัญญาระยะเวลาปีเดียวดังนั้นถ้าตกลงเงินโบนัสกันได้ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ล้านยูโรการเซ็นสัญญาก็น่าจะเกิดขึ้นทันทีโมนาโกประกาศคว้าตัวทาคุมิมินามิโนะกองหน้าจากลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วด้วยสัญญา 4 ปีหรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2026 ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ